เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมพาเพื่อนเนี่ยมาดูเกม NFT ครับของ Chain Ronin นั่นเองครับอ่าสำหรับ Chain Ronin เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เคยเล่นเกมของ Axie Origin อยู่จะคุ้นเคยมากๆนะครับแล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูเกมนะครับที่ทำรายได้ได้นะครับและสายฟรีสามารถหาเงินได้ด้วยครับสำหรับเกมนี้แต่ผมต้องพูดอย่างนี้ครับว่าของฟรีไม่ได้มาแบบง่ายๆครับสายฟรีสามารถเล่นได้ครับและไม่ได้แบบมาด้วยง่ายๆนะครับสำหรับในการหาเหรียญเอาล่ะวันนี้ผมจะพูดทั้งหมดเลยครับว่าเราจะสามารถหาเหรียญได้อย่างไร และมีเงื่อนไขอะไรบ้างและมีระบบในเกมอย่างไรบ้างสมัครกระเป๋าอะไรเชื่อมต่อยังไงแล้วเวลาเอาไปขายเหรียญเนี่ยขายยังไงออกมาเป็นเงินบาทยังไงครับคลิปนี้ทั้งหมดเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินคอนเทนต์สำหรับเกมนี้ครับซึ่งเกมนี้เคยเปิดมานานแล้วนะแต่เกมนี้ยังอยู่ได้ครับอยู่ได้เพราะอะไรนั้นข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลครับจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆกับเกม Pixel NFT ครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน เอ ซี เค Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLGamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเอาละครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราเนี่ยทำการสมัครนะครับผมการสมัครเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะพอเราเข้ามาเนี่ยเราจะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์นะครับของ Pixel เราก็สมัคร ไอดง ไอ ดี อะไรกันให้เรียบร้อยนะครับผมอย่าไปคิดอะไรเยอะนะการหาเหรียญเนี่ยเหรียญมันก็จะมีอยู่สองรูปแบบครับผมในตัวของเหรียญนะ เหรียญเนี่ยก็จะมีอยู่ในส่วนของเบอร์รี่นะครับและอีกเหรียญโทเค็นหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญพิกเซลที่อยู่ในเกมนะครับเราสามารถ swap ขายเหรียญได้ตรงนี้เลยอ่ะอันนี้เราสมัครไอสมมุติว่าเราสมัครไอดง ไอ ดี อะไรให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ่ะเราก็เข้ามาสู่หน้านี้นะครับหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมต่อ wallet นะเข้ามานะครับพอเราเข้ามาในตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละในเกมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมออกเข้าเมืองให้เพื่อนๆดูนะครับในตัวของเกมเนี่ยก็จะมี map หรือเมืองให้กับเรานะครับ ผมจะไม่พูดในส่วนของ quest นะ quest เนี่ยให้เพื่อนไปทำเองนะครับเพราะว่าโอ้โหมันยุ่งยากมากและใช้เวลานานมากครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเอาละครับในตัวของ map เนี่ยถ้าเรากดนะครับในปักหมุดตรงนี้นะมันก็จะเป็นแบบ map world นะครับนี่คือ เขาเรียกว่ากลางเมืองนะครับ นี่คือเมืองนะเมืองเมืองหนึ่งนะครับ และก็จะมีฟาร์มแต่ละฟาร์มอยู่นะครับ ฟาร์มเนี่ยเขาเรียกว่า land ครับผม land แต่ละ land ที่มีที่มีคนซื้ออยู่แล้วนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาตรงนี้นะ เราก็จะเห็นนะครับนี่ก็คือ My Land เนี่ยอันนี้เป็น land ของผมนะผมได้ซื้อไว้นะครับ เราก็สามารถสร้าง land แล้วก็สามารถให้ผลผลิตต่อเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ใน land ของเรา แล้วก็มาสร้างมาหารายได้มาปลูกผักเก็บพืชครับของต่างๆ ในบ้านของเราอย่างนี้ครับ เราก็จะได้ผลประโยชน์ในส่วนนั้นอ่ะอันนี้ไม่ไม่ลงเยอะนะไม่ลงเยอะนะครับ เราก็สามารถเข้าไป land คนอื่นได้นะครับ โดยการเข้าไป land คนอื่นเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สอง ลักษณะนะครับผมก็ให้เรานะครับเดินมาที่ทางด้านขวาหรือทางด้านซ้ายก็ได้ครับ เส้นตรงแบบนี้ครับตรงกลางเมืองเลย มันก็จะแบบว่าเขียนว่าป้ายไว้ว่า my farm นะครับ เราสามารถไปเยี่ยมชมนะครับฟาร์มคนอื่นได้เนี่ยไปเลยนะครับ มันก็จะทำการสุ่มนะครับ สุ่มไปหาฟาร์มคนอื่นนะนะนี่เห็นไหมพอเราเข้ามาในฟาร์มก็จะเป็นหมายเลขฟาร์มเห็นไหมครับ ถ้าเราชื่นชอบฟาร์มตรงนี้นะครับ เราก็กด bookmark ได้นะนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นมีคอกไก่นะครับ มีแปลงผักอะไรแบบนี้ครับ เราก็มาปลูกได้นะครับ มาหว่านเมล็ดได้นะ เอาล่ะ land นะครับ เราก็สามารถ bookmark หรือ save ไว้ได้ว่าเราชื่นชอบ land ตรงนี้นะ เราก็ bookmark ตรงนี้ไว้ได้นะครับ เอาล่ะวิธีการ bookmark นะครับอ่ะเข้าไปตรงนี้นะปุ๊บอ่ะอันนี้ก็คือเป็น land ที่ผม save ไว้อ่ะเอาไว้หากินนะ เอาไว้หากิน <laughs> เพราะ land ตรงนี้มันครบเครื่องมากครับผมเออก็น่าจะลงทุนค่อนข้างเยอะนะในการสร้างนะครับอ่ะผมก็ bookmark ตรงนี้ไว้นะครับ นี่สำหรับ land นะ ก็เก็บผึ้งนะครับ นี่ผมอ่าเลี้ยงผึ้งไว้อยู่นะครับ นี่นี่ก็คือรังผึ้งนะ เก็บผึ้งครับนี่ได้เห็นไหมอ่าได้ขวดน้ำผึ้งมาบวกสามครับผม อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักของผมนะครับ นี่ผมก็ปลูกไว้นะ ทุกคนเนี่ยจะปลูกได้นะครับ ใน land ของเพื่อนๆนะที่เพื่อนๆเข้ามานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมไปที่เก็บไข่เก็บไข่ก็จะมี land ที่เอาไว้เก็บไข่ด้วยนะครับ เนี่ยผมก็จะ warp ไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปทำการสร้างรายได้สร้างสร้างยังไงนะครับ เอ๊เก็บไข่ครับ เอ๊ะเอ๊ะได้หนึ่งไข่นะกลับนะครับผม เก็บเสร็จนะครับ ผมก็จะกลับเมืองอ่ะกลับเมืองให้เพื่อนๆดู อันนี้ผมจะฟาร์มให้เพื่อนๆดูก่อนว่าผมทำแบบนี้นะครับ แล้วจะไปอธิบายว่าทำได้อย่างไรแล้วเราจะไปทำอะไรต่อในการสร้างรายได้นะครับ อันนี้ไปตาม step เลยนะอ่าเมื่อกี้เก็บผึ้งนะ เดี๋ยวผมจะไปเก็บผึ้งอีกที่หนึ่งที่เก็บผึ้งอ่ะในเมืองนะครับ มันก็จะมีอยู่นะครับที่หนึ่งอ่ะในเพื่อนๆตามตามผมไปเลยนะปึ๊บเราดึงมาขึ้นมาข้างบนปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็จะมีบ่อผึ้งตรงนี้ครับ อันนี้ทุกคนสามารถทำได้เลยครับในเมืองนะ ถ้าใครขี้เกียจแบบว่าว้าไปแบบเอ่อใน land ของคนอื่นนะนะ เออเราก็มาเก็บที่เมืองเห็นไหมอ่าเก็บผึ้งได้แล้วครับปึ๊บ คนที่จะเก็บผึ้งได้นะไม่ใช่ว่าเออสายฟรีมาแล้วจะเก็บได้เลยนะครับเราต้องไปปั๊มเหรียญนะครับไปทำ quest ก่อนไปทำ quest เราจะได้ต้นทุนของเหรียญเบอร์รี่มานะครับเราค่อยมาซื้อผึ้งตรงนี้อ่าเราเข้าไปตรงนี้นะครับเออเราสามารถเข้าไปดูได้นะสมมติว่าใครที่อยากจะเก็บผึ้งกับผมนะครับอันนี้ผมบอกคร่าวๆก่อนนะอ่ะเราก็มาซื้อผึ้งตรงนี้ครับ หนึ่งพัน เห็นไหม หนึ่งพัน เบอร์รี่เบอร์รี่เนี่ยคือเหรียญโทเค็นนะครับอ่ะโทเค็นเนี่ยดูได้ยังไงดูได้ตรงทางด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือนะซ้ายมือเนี่ยมันก็จะมีอะไรมาตั้งแต่อันข้างบนนะครับอันข้างบนเนี่ยคือ energy อันที่สองคือเบอร์รี่นี่คือเหรียญนะครับเหรียญโทเค็นนะเราสามารถเอาตรงนี้แหละไปแลกนะครับไปแลกเป็นเงินจริงได้อันที่สองเนี่ยคือเหรียญพิกเซลนะครับเหรียญพิกเซลก็สามารถแลกเป็นเงินจริงได้เหมือนกันครับอ่ะวิธีการสมมุติว่าเราฟาร์มมาเราอยากขายนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็กด sell ตรงนี้ได้ครับ sell เนี่ยเป็นเบอร์รี่เลยนะครับราคาก็จะเป็นเบอร์รี่เลยนะอ่าเห็นไหมเห็นไหมนี่สมมุติว่าผมอยาก sell เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอ่าผมก็ได้สามสิบสามเบอร์รี่นะครับเห็นไหมก็จะเป็นโทเค็นนะแต่ผมเก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ทำอะไรนะ เอาละครับต่อมาผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปทำการขุดหินนะครับใครที่เป็นแบบว่าชอบสายขุดอยู่แล้วนะเออ หินก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ อ่านี่ทุกอย่างในเกมผมบอกไปก่อนครับทุกอย่างในเกมเนี่ยคือสามารถสร้างอะไรได้สร้างเงินได้ทุกอย่างนะครับผมอ่ะพอเราเดินไปอย่างนี้ครับปุ๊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 บ มันก็จะเป็นแบบว่าที่ขุดนะครับเนี่ยเราก็ต้องซื้อพลั่วด้วยนะพลั่วมาขุดนะครับห้าร้อยเบอร์รี่นะเอ๊ เรียบร้อยครับได้หินมาสามก้อนนะครับอ่าแล้วก็คลิกต่อไปสตาร์ตต่อไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งเราค่อยมาเก็บใหม่นะครับอ่าตรงนี้นะทีนี้นะครับผมผมจะพาเพื่อนมาดูครับวิธีการสร้างรายได้สร้างยังไงครับผม รังผึ้งที่ผมเก็บมาเมื่อกี้นะผมจะเอามาทำเป็นเงินเนี่ยได้อย่างไรครับผมนี่เข้ามาโรงเนี่ยครับโรงกันไวน์ครับผมนี่เราก็คลิกตรงนี้ครับครับ ครับเนี่ยผมก็ต้องไปปลูกนะครับเจ้าตัวป๊อปเปอรี่นะแล้วก็เจ้าตัว cookie mix นะครับอ่ะก็ใช้รังผึ้งสามนะครับก็จะได้ไวน์ขวดหนึ่งเนี่ยผม craft มาแล้วอ่ะนี่สมมติว่าผม craft มาแล้วอันนี้คือขวดไวน์ครับนี่ขวดขวดไวน์เราสามารถกินได้ครับ ถ้าเรากินเนี่ยเราจะได้ Energy ครับผมนี่ตรงนี้ Energy เนี่ยมันเต็มอยู่ที่ หนึ่งพัน มันก็จะมีวิธีการเพิ่มวิธีการลดการลด Energy เนี่ยก็คือการที่เราไปปลูกผักไป craft ของไปเก็บผึ้งขุดหินขุดแร่ฟาร์มของต่างๆครับอันนั้นน่ะ Energy จะลดลงเรื่อยๆครับและเราสามารถเพิ่ม Energy ได้อย่างไรเดี๋ยวค่อยเอาไว้เอาไว้ก่อนนะครับอ่ะสมมุติว่าผม craft ไวน์มาใช่ไหมถ้าผมอยากขายไวน์เนี่ยผมไม่อยากกินไวน์อ่ะผมไม่อยากเพิ่ม Energy อ่ะ Energy มันสามารถเพิ่มฟรีได้นะครับผมผมอธิบายอย่างนี้เลยนะครับจบๆไปเลยง่ายๆครับผม Energy เนี่ยหนึ่งก็คือเราสามารถไปนอนที่ซาวน่าได้นะครับผมอ่ามันก็จะมีน้ำพุร้อนให้กับเรานอนแช่นะครับห้านาทีต่อหนึ่ง Energy นะครับหรือถ้าเราอยากจะเดินก็ได้นะครับเดินเนี่ยก็คือ เราเดินไปอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดก็คือถ้าผมจำไม่ผิดนะสี่เมตรต่อสู่อ่า ศูนย์จุดสี่ Energy นะครับหรือประมาณ สิบเก้าจุดแปด Energy ต่อชั่วโมง ถ้าเราเดินไปเล่นๆแบบนี้นะอ่าเดินแบบนี้ Energy ก็เพิ่มนะครับอ่าแต่มันสู้ไปนอนอาบน้ำพุที่ซาวน่าไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถซื้อ Drink Energy ตรงนี้ได้ครับสองร้อยห้าสิบเบอร์รี่แต่มันจะเป็นการลงทุนไงอ่าถ้าเราเล่นฟรีก็คือเราไปนอนน้ำพุดีกว่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปนอนครับเอาล่ะทีนี้ผมจะขายขวดไวน์นะครับนี่เห็นไหมขวดไวน์เนี่ยราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเบอร์รี่ครับอ่ามันก็แพงเราก็สามารถหาเงินได้ครับนี่เห็นไหมขายเรียบร้อยขายไวน์ครับทีนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปทำการ craft หินที่เราขุดมานะครับอ่าเมื่อกี้คือรังผึ้งเนี่ยผมเอามา craft ไวน์แล้วใช่ไหมและจากนั้นนะครับผมก็จะพาเพื่อนเนี่ยไปทำการ craft หินครับ craft หินครับยังไงครับเดินขึ้นมาข้างบนครับทางด้านซ้ายมือมันก็จะเป็นแบบว่ามีเตาหลอมอยู่นะครับ นี่เดินขึ้นมาเลยข้างบนบนเนี่ยซาวน่าเป็นยังไงอ่ะแวะเลยละกันนะครับเพื่อไม่ยืดยาวนี่ซาวน่าก็คือทุกคนเนี่ยจะมารวมกันอยู่ตรงนี้ครับใครอยากซื้อขายของกันซื้อขายได้นะทักไปเลยนะครับนี่ทักไปเลยเนี่ย trade กันได้นะครับของเนี่ยเนี่ยถ้าเราส่ง trade ไปนะฟาร์มเราต้องเลเวลห้าด้วยนะเราจึงสามารถ trade กันได้นะครับโอเคนะเนี่ยเราก็นอนแช่น้ำพุอยู่อย่างนี้ครับห้านาทีนะครับต่อหนึ่ง energy นะอ่าแบบว่าถ้าเราอยากจะ เอ เอฟ เค อ่ะเราก็มาเอา energy ฟรีตรงนี้ครับเราไม่ต้องแบบว่าเล่นทั้งวันก็ได้นะเราก็พักบ้างนะครับมาเก็บผักเก็บอะไรเก็บไข่เก็บน้ำผึ้งอย่างนี้นะครับผมไปเก็บหินเราก็มาพักนะครับอย่าไปซีเรียสนะอย่าไปรีบอย่าเร่งนะครับคือเกมน่ะมันไม่ได้แบบว่าหาเงินแบบหนึ่งวันจะหาได้ง่ายขนาดนั้นครับผมมันต้องใช้ระยะเวลาโดยการเพลินๆนะครับแล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยออก quest ยังไงเดี๋ยวค่อยพูดครับเราไปที่เตาหลอมหินก่อนครับผมนี่เตาหลอมหินครับการที่เราจะหลอมอะไรได้หรือเราจะต้มอะไรได้มันสมจริงนะเราต้องมีไม้ก่อนครับนี่ softwood เห็นไหมเราต้องทิ้งไม้เข้าไปก่อนครับจุดเตาเห็นไหม <laughs> เทจัดอะเห็นไหมเตาติดแล้วแล้วก็คลิกมาเลยครับนี่เราจะ craft iron นะครับอันที่สองอันที่สามทำไมเราถึง craft ไม่ได้เพราะว่าเลเวลในการ craft เนี่ยเรายังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเช็คว่าเช็คเช็คยังไงนะอันนี้ครับครับมันก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ วินะครับประมาณนี้เราก็จะได้หิน iron bar มาแล้วครับ iron bar มาเราจะไปขายก็ได้นะครับอ่าหรือเราจะไป craft อะไรต่อก็ได้อย่างนี้ครับผมแต่อันดับแรกๆเนี่ยถ้าเราเล่นฟรีอ่ะยังไงเราก็ต้องขายก่อนครับเพื่อที่จะเอาตัวเบอร์รี่มาสะสมเยอะๆนะครับหนึ่งก็คือเอาไว้ซื้อผึ้งสองก็คือพวกขุดนะครับสามก็คือเอาไว้ซื้อไก่อย่างนี้ครับเอาไว้เลี้ยงก่อนเราต้องมีทรัพยากรอะไรให้มันครบก่อนถ้าเราอยากจะทำรายได้จริงๆนะครับไม่ได้เอะอะอะไรมาจะเอาตังค์อย่างเดียวนะเกมนี้คือต้องใช้ระยะเวลาครับนี่เห็นไหมเรียบร้อยครับได้ iron มาแล้วนี่เห็นไหม iron bar ครับผมเราก็เอาไปขายได้นะนี่เตาเราก็ติดอยู่อย่างนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งก็คือไข่นะครับที่ผมได้ไข่มานะแล้วไข่เอาไปทำอะไรนะครับนี่เราสามารถปลูกผักตรงนี้ได้นะอ่าเดี๋ยวผมปลูกให้ดูนะครับนี่หว่าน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 อ่าปลูกผักได้ครับหรือจะไปปลูกที่อื่นก็ได้ปลูกฟาร์มเราก็ได้นะครับแต่เราต้องรดน้ำด้วยนะการรดน้ำปลูกผักอะไรก็แล้วแต่ทุกๆขั้นตอนเนี่ยเสีย energy นะครับเอออย่าลืมนะ energy เนี่ยใช้แบบมีประหยัดด้วยนะครับอย่าแบบฟุ่มเฟือยนะฟุ่มเฟือยเนี่ยเราจะ เอ เอฟ เค นานมากๆนะครับเผื่อเราจะกลับมาเล่นได้นะ นี่แล้วก็เดินเข้ามาอย่างนี้ครับอ่าแล้วก็เราเห็นเตาเตาตรงนี้ไหมครับอ่าเราจุดเตานะปึ๊บจุดเตาครับผมอ๋อยอมเสียไม้ยอมเสียไม้จุดเตาให้เพื่อนดูครับเห็นไหม อ่าผมสามารถ craft ได้หลายอย่างเพราะว่าเลเวลในการทำอาหารของผมเนี่ยมันมันค่อนข้างสูงนะครับก็เลย craft ได้หมดนะแต่เราจะ craft อ่า ฟักทองได้เนี่ยเราต้องเลเวลห้าเห็นไหมอ่าเลเวล craft อาหารเราต้องเลเวลห้านะครับเราต้องมา craft นี่ก่อนอันนี้ใช้อะไรบ้างนะครับไข่นะนี่เห็นไหมอันนี้ pan นะครับเราก็สามารถใช้ไข่สองฟองได้นะครับหรือเราจะ craft แพนเค้กนะครับนี่เราก็ต้องใช้สับปะรดนะสับปะรดสอง สองผลนะครับในการ craft แล้วก็ใช้ไข่ฟองในสิบห้าวิเขาก็บอกหมดอยู่นะครับว่าเราต้อง craft อะไรบ้างอ่ะผม craft ไข่อ่ะสมมุติว่าไข่สองฟองเนี่ย craft แพนเค้กเลยแล้วกันนะครับแพนเค้กเนี่ยเราจะไปกินก็ได้กินมันก็จะเพิ่ม energy หรือเราจะไปขายก็ได้ครับได้หมดทุกอย่างนะครับไม่แบบไม่ซีเรียสนะอ่าคืออย่างนี้ได้หมดครับผม ถ้าเราอยากไปขายเราก็ไปขายได้ครับผมนี่นะเราก็ออกนะ เอาล่ะทีนี้ หลังจากที่ผมพูดมาแล้วว่ามันมีเลเวลนะครับในการ craft ของต่างๆเนี่ยการที่จะทำรายได้ให้มันเพิ่มขึ้นนะเรากดดูตรงนี้ครับ skill อ่ามันก็จะมี skill ครับอันแรกเนี่ยคือ skill farming หรือปลูกผักผมเลเวลสี่เห็นไหมผมก็จะปลูกปลูกผักได้แบบแค่บางชนิดนะครับผมถ้าเราเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะปลูกได้หลายชนิดมากขึ้นนั่นเองครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับคุกกี้อย่างนี้เห็นไหมการทำอาหารของผมเลเวลสามถ้าผมอยากจะอ่า craft อันสุดท้ายให้ได้นะก็คือ craft ฟักทองเนี่ยนะครับผมผมก็ต้อง เร่งเลเวลตัวนี้ให้เป็นเลเวลห้านะครับนี่อันนี้ก็คือ craft พวกเก้าอี้นะโซฟาอะไรแบบนี้ครับใช้งานไม้อะเนี่ยงานไม้ก็ต้อง ทำเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือการเพาะปลูกอ่ะอันนี้การปลูกต้นไม้การเก็บรังพงรังผึ้งนะครับนี่เห็นไหมมีหมดเก็บไข่นะครับเลเวลเก็บไข่นี่ครับวายเห็นไหมทุกอย่างครับอันนี้ขุดหินมีหมดนะครับผมนี่มีให้เราแบบทำเยอะมากอ่ะอันนี้ผักเราโตแล้วเมื่อกี้นะครับเก็บได้เนี่ยเก็บได้อันนี้ขายได้หมดนะครับขายได้หมดนะขายได้หมดอ่าเก็บเก็บเก็บสายฟรีต้องหาตัวเบอร์รี่ก่อนนะครับเบอร์รี่เนี่ยมันจะได้จาก quest นะครับเราต้องไปทำ quest ก่อนนะเพื่อนๆนะ Quest เนี่ยอยู่ตรงไหนครับ เราเอาเมาส์ไปชี้ตรงด้านขวามือครับ เห็นไหม quest the quest นะครับ มันก็จะมีไล่มาตาม step เรื่อยๆครับ เราต้องไปรับกับ เอ็น พี ซี ในเมืองนี่แหละ อ่า เราก็ทำมาเรื่อยๆครับ ใครที่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยจะง่าย แต่ถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษแปลไทยได้ครับ อ่า ถ้าใครเล่นใน Google Chrome หรือว่ามือถือเล่นได้หมดครับ เอ่อกดแปล กดแปล กดแปลอย่างนี้ครับเนี่ย คลิกขวาเลยแปลเห็นไหมเป็นภาษาไทยให้หมดเลย อ่านเลยครับ อ่านง่ายๆเลย เออ ไม่ยากครับผม เกมนี้ ทำเรื่อยๆครับทำเรื่อยๆ อย่าไปรีบก็พอ ถ้าเรารีบเนี่ย บอกเลย เหนื่อยนะครับ ต้องเร่งไปเรื่อยๆอ่ะเก็บสะสมตัวเบอร์รี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็หาทรัพยากรที่เรามีมาเรื่อยๆครับ อย่าไปรีบครับผม ถ้าเรารีบเนี่ย การหารายได้เกมนี้เนี่ย มันจะกดดันตัวเองแล้วเราจะเลิกไปครับ ถ้าใครอยากจะเล่นนานๆฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยฟาร์มหาเหรียญไปเรื่อยๆเนี่ยต้องเล่นเกมนี้ครับอ่าขายครับผมนี่เห็นไหมหินที่เราเก็บได้เมื่อกี้เห็นไหมครับ มันได้เก้าเบอร์รี่เลยนะเก้าเหรียญเลยนะครับผมก็ sell นะครับเห็นไหม sell เรียบร้อยได้เบอร์รี่มาอีกแล้ว แล้วก็ในส่วนของไอ้นี่คือมันหนึ่งแล้วครับ ราคามันถูกมาก กับราคาไข่ของเราอ่ะคือบอกเลยไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มนะอย่าไปขายนะอันนี้นะอ่าและอย่าไป craft นะครับอย่าไป craft นะเหมือนเมื่อกี้นะครับอย่าไป craft นะถ้าแนะนำจริงๆนะครับที่ผม craft เมื่อกี้นะไออาหารนะเอามากินดีกว่านะครับอ่ะ สังเกต energy ของผมนะครับ สามสิบสามจุดหนึ่งหก นะ แล้วทีนี้ผมจะให้ตัวผมกินนะครับผมนี่นะปึ๊บ อ่าเห็นไหมมันก็จะได้ สามสิบสี่ นะครับ เพิ่ม energy ขึ้นมานะอ่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับไข่ก็เพิ่ม energy แต่เราต้องเอาไป craft อีกนะครับผมอ่ะก็เป็นอะไรที่แบบดีหน่อยนะครับ อะไรที่ราคาถูกๆอ่ะอย่าไปขายนะครับ มันไม่คุ้มนะเราต้องขายเฉพาะตัวราคาสูงๆ อย่างเช่น ขวดไวน์อะไรอย่างนี้เห็นไหมอ่าขวดไวน์ที่ผมขายนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโอ้โหมีให้เราเล่นเยอะมากครับผมถ้าใครอยากจะเช่า วี ไอ พี ก็ได้นะครับ วี ไอ พี ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะก็ได้อยู่ สาม เดือนนะครับนี่เราสามารถมาซื้อตรงนี้ได้ครับ เราต้องมีเหรียญโรนินนะ ซื้อเหรียญโรนินเข้ามานะครับนี่การซื้อขายยังไงผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังอีกทีครับโอเค เพื่อนๆพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าการหาเงินของเกมนี้ครับหายังไงนะครับ ก็มีหลากหลายทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปใน land ของต่างๆนะครับ land ของเพื่อนๆนะแรกครับผมก่อนที่เราจะไปขายเหรียญเนี่ยให้เรากด logout ตรงนี้ออกครับปึ๊บ พอ logout ตรงนี้ออกครับ ให้เรานะครับมาที่ตรง dashboard ของเราครับนี่ จำจำ dashboard เราได้ไหมที่เราอ่า login เข้าในตัวเว็บอ่ะอ่าพอเรา login เข้ามาในตัวเว็บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราเชื่อมต่อกระเป๋าโรนินยังไงนะครับโรนินเนี่ยต้องไปสมัครนะครับเพื่อนๆผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ นี่คือแอป Ronin Wallet นะครับเป็นแอป อ่าแอปพลิเคชันแรกของเกมก็คือ Axie Origin นะครับ คือแอป Ronin เนี่ยเป็น Wallet ก็คล้ายๆ MetaMask นั่นแหละ เราจะใช้ MetaMask ก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ผมแนะนำว่าให้เป็น Ronin เพราะว่าเกมเนี่ยมันลิงก์ อ่าตัวเหรียญเป็นโรนินอยู่แล้วนะครับ นี่คือเหรียญนะเบอร์รี่นะครับนี่นี่เห็นไหมเบอร์รี่เบอร์รี่ผมมีอยู่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ก็คือผมถอนออกนะครั้งแรกนะครับ ผมถอนออกครั้งแรกผมได้ สี่พันเก้าร้อย นะก็ สี่พันเก้าร้อย ตกอยู่ประมาณ สี่จุดเก้า ดอลนะครับ เห็นไหมอ่า หนึ่งพัน เบอร์รี่เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์ครับก็คือ สามสิบห้า บาทอ่ะตีง่ายๆเลยนะ ถ้าเราดูแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมอ่า หนึ่งพัน เบอร์รี่เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เราจะขายเหรียญยังไงนะครับ ให้เราเข้ามาที่ dashboard ก่อนนะครับอันดับแรก และทีนี้นะครับให้เราเชื่อมต่อในส่วนของ Connect กับ Ronin Wallet ให้เรียบร้อยครับ ไปสมัครให้เรียบร้อยนะ อันนี้ผมไม่สอนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบยากอะไรนะครับ โอเค เราก็มาที่ Exchange นะครับ เข้ามาที่ Exchange เสร็จปุ๊บนะ ถ้าเราอยากจะถอนนะครับ อ่า ถ้าเราอยากจะถอนนะ ให้เรากดอย่างนี้ครับ withdraw อ่า กด withdraw ครับ โอเค สมมุติว่าเราอยากจะถอนนะครับ อ่า พอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นเลขกระเป๋าของโรนินเรานะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะถอนนะ ให้เรากด withdraw ตรงนี้ครับปึ๊บอ่า มันก็จะเด้งไปนะครับ หากระเป๋าที่เชื่อมต่อกับในเกมอยู่แล้วนะ มันก็จะบอกจำนวนเบอร์รี่ที่อยู่ในเกมนะครับ เขาบอกว่าให้เรานะครับ เก็บขั้นต่ำให้ได้ ห้าพัน เบอร์รี่นะครับ ในการถอนหนึ่งครั้ง เราถึงจะสามารถถอนได้นะครับ ทุกคน อันนี้อย่าลืมนะ ห้าพัน เบอร์รี่ก็คือถอนขั้นต่ำก็คือ ห้า ดอลลาร์นะครับ เราถึงจะสามารถถอนได้เนาะ โอเคนะ พอเรากดถอนเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวมันก็จะอ่า withdraw นะครับ complete เองนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ยากอะไรครับ การถอนเนี่ยประมาณนี้แหละ ไปเชื่อมต่อเองนะครับ ถ้าเป็นแบบว่าสายเล่นเนี่ย อ่า สายเล่นเนี่ย ผมว่าเป็นอยู่แล้วนะครับสำหรับสายเล่นเกม อ่า NFT หรือ Play to Earn นะ แต่ถ้ามือใหม่เนี่ยผมบอกเลยนะครับ งงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ คือถ้างงเนี่ยทักมาหาผมนะครับ ถ้างงทักมาหาผมนะ เออ โอเคครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะ เอาละครับสำหรับตัวเกมของ Pixel นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ใครสงสัยอะไรนะครับ ในการเริ่มต้นใหม่ของผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นอย่างไรนะครับ ผมยังไม่ทำนะ อันดับแรกให้เพื่อนๆไปอ่าน quest ดีๆนะครับ แล้วก็ไล่ quest ไปเรื่อยๆ จนมันตันนะครับ พอมันตันเนี่ยทำไม่ได้เนี่ยเราต้องมาทำการฟาร์มนะครับ craft ของแล้วก็หาเบอร์รี่นะครับ เพื่อทำ quest ต่อไปให้มันได้นะ อันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิป ถ้าคลิปนี้นะครับ ประสบความสำเร็จ หรือมีคนดูมีคนสนใจ ผมก็จะทำเป็น guideline ให้นะครับ ว่าเล่นยังไงเริ่มแรกไปทำ quest นี้ quest นี้ยังไงนะครับ อันนี้ต้องรอดูก่อนนะครับ แต่อันนี้คลิปนี้ก็คือการอธิบายในการสร้างรายได้เริ่มต้นของผู้เล่นนะครับ ที่สนใจก่อนละกันสำหรับเกม Pixel ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการคลิปครับ